แต่ผมมาไปอ่านคอมเมนต์มานะจากบ้านแดงที่เขาตัดคลิปผมไปลงอะนะ ขอบคุณนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอะ นั่นเป้าหมายผมมีเยอะแต่มันก็มีคนมาด่าผมเยอะเหมือนกันเข้ามาด่าในไลฟ์ผมก็มีผมก็รู้สึกว่าผมก็สามารถปลดล็อก คนที่ยังไม่ทราบเรื่องอะไรต่างๆของโมเนี่ยครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วโมก็ได้เสียชีวิตไปแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมควรพูดบางคนก็พวกพี่ๆผมนะเขาด่าผมนะครับมีคนหลายคนด่าผมว่าผมหิวแสงมั่ง เกาะกระแสบ้าง แล้วเป็นพวกรุ่นพี่ผมที่ผมเคารพนับถือ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะว่าผมแบบนี้แต่เขาไม่ได้ว่าผมต่อหน้านะ เขาว่าผมเนี่ยลับหลังกับผ่านคนอื่นมาแต่ผมไม่แคร์หรอกครับตอนนี้นะครับเพราะตอนกูไม่มีแดกกูไม่เห็นเขาจะช่วยเหลืออะไรกูเลยนะครับดีแต่นินทากูดีแต่เมาส์กูเวลากูเดือดร้อนกูไม่เห็นช่วยเหลืออะไรกูได้แล้วกูก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาด้วยนะครับใช่ครับเมื่อก่อนแคร์แต่เดี๋ยวนี้ไม่แคร์แล้วนะครับ
ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ฟังเรื่องราวระหว่างคุณแตงโมนะครับกับนักร้องท่านหนึ่งนะครับ ที่คุณแป๊ะซะนะครับนำมาเล่าให้เราฟังนะครับ เหมือนทุกอย่างจะถูกปลดล็อกอย่างที่คุณแป๊ะซะบอกนะครับ แล้วก็ช่องผมนะครับเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่นำคลิปคุณแป๊ะซะมาตัดอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าเราตามเรื่องคดีคุณแตงโมอยู่นะครับ ซึ่งจะมีหลายครั้งหลายคราวนะครับ ที่คุณแป๊ะซะนะครับ แล้วก็คุณบางแจ็คเนี่ยเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับคดีเรื่องคุณแตงโมนะครับ เราก็อยากจะนำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่าเรื่องคดีคุณแตงโมนะครับ ในวงในเนี่ยเราไม่ทราบเลยนะครับ เราไม่ทราบเลยนะครับ คุณแป๊ะซะ คุณบางแจ็คนะครับ ก็อาจจะเป็นอีก2บุคคลนะครับ ที่ นำเรื่องราวนะครับนำเรื่องราวของคุณแตงโมนะครับ เรื่องคดีของคุณแตงโมนะครับ มาเล่าให้เราฟังนะครับ ซึ่ง ทั้งสองท่านนะครับ จะเล่าผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันสีดำนะครับส่วนทางบ้านแดงนะครับ ช่องเราก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่นำคลิปของคุณแป๊ะซะและก็คุณบางแจ็คมาเผยแพร่อยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็นำเสนอหลายมุมมองนะครับ ส่วนเรื่องคุณแป๊ะซะนะครับ มาเล่าเรื่องแล้วก็เหมือนจะมาปลดล็อกให้คุณแตงโมนะครับ ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับ ชื่นชมคุณแป๊ะซะนะครับ แล้วก็เข้าใจคุณแตงโมมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งคำชมและคำด่านะครับ ด่าหิวแสงบ้างนะครับ ซึ่งการหิวแสงเนี่ยเหมือนคุณแป๊ะซะเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้แคร์นะครับ เขาก็อยากปลดล็อกให้เพื่อนมากกว่านะครับ เขาสนใจเรื่องคดีของแตงโมมากกว่านะครับ เขาสนใจเรื่องเพื่อนของเขามากกว่านะครับ แล้วก็ ทางช่องผมนะครับ ก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่คอมเมนต์ชมคุณแป๊ะซะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ ปัจจุบันคุณแป๊ะซะก็เป็นบุคคลสาธารณะนะครับ อยู่ในสื่อนะครับ ก็อาจจะมีทั้งคำชมคำด่าบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมคุณแป๊ะซะนะครับ ก็เหมือนกับได้พูดความในใจนะครับ ว่าเราก็ได้ปลดล็อกให้เพื่อนเราแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้าใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่แบบมีคอมเมนต์ดีๆมาถึงคุณแป๊ะซะนะครับ เดี๋ยวเราฟังบางช่วงบางตอนในช่วงนี้ของคุณแป๊ะซะนะครับ แล้วก็ทางช่องก็เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตนำเสนอการเล่าเรื่องจากคุณแป๊ะซะนะครับ เราขึ้นเครดิต ขอบคุณให้นะครับทั้งในคลิปนะครับแล้วก็ใน description นะครับเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนจากคุณแป๊ะซะนะครับส่วนทางเพื่อนๆนะครับผมจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับแสดงความคิดเห็นกันด้วยความสุภาพนะครับ
ผมรู้ว่าพี่หมายถึงใครนั่นแหละเมื่อวานพูดถึงนะมีคนเอาไปตัดลงบ้านแดงเยอะมากเยอะแบบ ตกใจเลยตื่นมา <laughs> ข่าวเต็มเลยข่าวแบบเต็มหน้าบ้านแดงเลยหน้าฟีดเต็มเลยอ่ะนะครับ นี่แหละครับแต่ผมมาไปอ่านคอมเมนต์มานะจากบ้านแดงที่เขาตัดคลิปผมไปลงอ่ะนะ ขอบคุณนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอ่ะ นั่นเป้าหมายผมมีเยอะแต่มันก็มีคนมาด่าผมเยอะเหมือนกันนะครับเข้ามาด่าในไลฟ์ผมก็มี นะครับ แล้วก็เข้าไปอะไรนะช่องอะไรผมจะได้ พิมพ์ไปเขาว่าแป๊ะซะก็ขึ้นน่าจะขึ้นมั้งนะครับในบ้านแดง อ๋อ เบียร์เบอรี่ครับ คืออย่างนี้ ผมก็รู้สึกว่าผมก็สามารถปลดล็อก คนที่ยังไม่ทราบเรื่องอะไรต่างๆของโมเนี่ยนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วโมก็ได้เสียชีวิตไปแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมควรพูดบางคนก็พวกพี่ๆผมนะเขาด่าผมนะครับมีคนหลายคนด่าผมว่าผมหิวแสงมั่ง เกาะกระแสบ้าง แล้วเป็นพวกรุ่นพี่ผมที่ผมเคารพนับถือ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะว่าผมแบบนี้แต่เขาไม่ได้ว่าผมต่อหน้านะ เขาว่าผมเนี่ยลับหลังกับผ่านคนอื่นมาแต่ผมไม่แคร์หรอกครับตอนนี้นะครับเพราะตอนกูไม่มีแดกกูไม่เห็นเขาจะช่วยเหลืออะไรกูเลยนะครับดีแต่นินทากูดีแต่เมาส์กูเวลากูเดือดร้อนกูไม่เห็นช่วยเหลืออะไรกูได้แล้วกูก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาด้วยนะครับใช่ครับเมื่อก่อนแคร์แต่เดี๋ยวนี้ไม่แคร์แล้วนะครับกูขายของไม่เห็นมาช่วยกูซื้อเลยนะครับ ใช่ไหม ถูกไหม กูอายุป่านนี้แล้วกูมานั่งแคร์อีพวกนี้ก็เฉยๆอิจฉากูเหรอหรืออะไร นะครับ กูก็อยู่ได้ด้วยตัวเองตอนกูติดคุกก็ไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมกูเลยถูกป่ะ กูจะทำกูจะหาแสงกูจะหาเงินด้วยวิธีไหนมันก็เรื่องของกูแต่ที่แน่ๆกูหาเงินมาด้วยวิธีบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วแล้วก็ สุจริตอยู่แล้วนะครับ นะครับผมจริงใจมากแล้วที่สุดแล้ว ด่าผมต่อหน้าผม พิมพ์มาด่าผมได้เลยพูดมาเลย คุยกับผมมาเลยแต่อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้แนะนำได้บอกผมได้ แต่ถ้าเกิดด่าผมลับหลังแสดงว่าเขาไม่กล้ากับผมเอาผมไปด่าต่อหน้าคนอื่น เอาผมไปด่าเอาผมไปด่าลับหลังกับคนอื่นแล้วคนอื่นคนนั้นเขาก็มาบอกผมนะผมก็รู้สึกแบบอึ้งเหมือนกันนะครับ อึ้งเหมือนกันอึ้งยังมีอีกหลายคนนะครับที่ผมเคยรู้จักนะครับพวกเน็ตไอดอลเลยเพื่อนกลุ่มต่างๆเพื่อนผมสมัยแบบก่อนอะแบบเขาก็มีชื่อเสียงมีสวัสดีครับเชอเชอสวัสดีครับนะครับ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นใครจะด่าผมจุดเป้าหมายของผมอย่างเดียวก็คือ ผมก็ต้องทำมาหากินต่อขอบคุณมากครับเชอเชอสำหรับใจส้มนะครับ และจุดเป้าหมายผมอีกหนึ่งเป้าหมายนั่นก็คือ ทำตัวเองให้มีความสุขโดยไม่เดือดร้อนคนอื่นและหาความจริงให้กับแตงโมภัทรธิดา นะครับเกาะกระแสแล้วแต่จะด่าผมเลยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณใส่ใจจริงเหรอได้ดูคลิปพี่แป๊ะดังมากพี่วีขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณดังนั้นขอบคุณนะครับที่เข้าใจผมนะครับนี่คือสิ่งที่ เอาเหรอ แคร์มากเสียเวลาคือผมอะจะเชื่อ คนที่เขาตักเตือนผม มีพี่สาวผมหลายคนนะครับในนี้ที่ตักเตือนผม ทำเพื่ออะไร คุณวาวเหรอคุณวาวหมายถึงอะไรเอ่ย คุณวาวหมายถึงอะไร คุณวาวว่าผมเหรอ หรือยังไงสวัสดีครับพี่วิ นะครับคุณวาวหมายถึงผมเหรอหรือยังไง ก็ฟังผมนี่ฟังผมเองที่ผมพูดเนี่ยฟังไงฟังแล้วจะเข้าใจถ้าไม่อยากเข้าใจก็ไม่ต้องดูผมเท่านั้นเอง นะครับ <laughs> นะครับมีคนแนะนำมีคนมาเหน็บลูกหมีสวัสดีครับนะ มากัดผมแม้กระทั่งรูปหน้าโปรไฟล์ผมใน TikTok เนี่ยที่เป็นรูปใส่กางเกงมวยจำได้ไหมสีแดง ผมก็เปลี่ยนเพราะเขากัดผมเขาแซะผม ว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมแบบเปลี่ยนเถอะรูปโปรไฟล์อายเขาผมก็เลยรู้สึกแย่แล้วผมก็เลยเปลี่ยนก็เปลี่ยนวะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปปกติเป็นรูปปัจจุบัน ไปยุ่งกับบางทำไมคะ ไปยุ่งกับบางหมายความว่าไงคุณวาว ไปยุ่งกับบางทำไมไปยุ่งกับบางทำไม ยุ่งแบบไหนอะคุณวาวคุยกับผมได้ถามผมได้ ถามผมก่อน อ๋อ คืออย่างนี้คุณวาวแป๊ะไม่ได้สนิทกับเขาคือเราไม่เคยเจอกันเพราะเขาอยู่ต่างประเทศคุณวาวนะ แบบ เราไม่ได้ยุ่งแล้วเราคุยกันเพราะว่าเขาอะมีข้อมูลของโมอยู่ในมือเพราะว่าเขามีโทรศัพท์ข้อมูลในมือถือของโม นะครับเขา คือผมเองก็ถ่ายรีวิวกับเพื่อนไหมว่าเป็นเพื่อนออนไลน์ดีกว่านะเป็นเพื่อนออนไลน์ที่คุยกันก็คุยกันได้แล้วก็มีจุดเป้าหมายเดียวกันนะครับตามที่ผมเข้าใจนะ เราไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองด้วยกันไม่เคยเราคุยกันแค่ปรึกษากันแหละเรื่องแค่นี้คุณวาวเราไม่มีอย่างอื่นนะครับเราไม่มีอย่างอื่นเลยจุดเป้าหมายของผมอย่างเดียวที่ผมรู้จักกับบางแจ็คได้ก็เพราะว่า คดีแตงโมเท่านั้น นะครับใครจะว่าแจ็คมิจฉาชีพอะไรมันสุดแท้แล้วแต่คนจะมองเลยนะครับเหมือนคนบางคนที่บอกว่าทำไมถึงไปคบคนนี้คนนี้นิสัยไม่ดีเอ๊ะแต่ทำไมเขาดีกับกูวะ ถูกไหมถูกปะคนเรามันต้องได้สัมผัสกันเอง ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรเขาเห็นต่างจากเราไม่เป็นไรเลย นะครับเขาเห็นต่างจากเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ ให้เขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะครับคุณวาวลองเปิดใจหรือว่าลองนั่นดูถ้าคุณแล้วแต่คุณวาวอ่ะผมไม่ว่าคุณวาวอยู่แล้วนะครับ นั่นนะครับเขาเห็นต่างจากเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยช่างมันไม่ช่างมันอย่าไปทะเลาะกัน นะครับ ช่างมัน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 เนาะ ช่างมันเถอะเขาเห็นต่างจากเราไม่เป็นไร สักพักหนึ่งเดี๋ยวเวลาจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจเอง นะครับขอบคุณมากไม่เอาหนักเป็น toxic เปล่าๆนะครับช่างมัน พูดไปแล้วช่างมันเนาะช่างมันผมเองผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรผมก็ไม่เคยบอกนะครับคุณวาวครับเห็นป่ะคุณวาวพูดถามผมมาแบบนี้นะ
ใช่สไตล์มันคล้ายๆไง
<laughs> ข้อมูลเนี่ยนะเขาก็จะกลั่นกรองมาก่อน เขาจะเคยผิดอะไรมาก่อนเนี่ยผมถึงบอกไงอย่างแอนนานะครับแอนนาทีวีพูลเนี่ยนะครับ ถ้าตัดเรื่องของคดีความของเขาออกไป เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเหมือนกัน นะ เขาให้โอกาสให้อะไรคือผมว่านะ มันมี ออกไปนะครับเนาะขอบคุณมากครับพี่วีขอบคุณนะครับ นั่นแหละคุณวาวยังอยู่ไหม คุณเห็นต่างไม่ผิดเลย คุณวาวยังอยู่ คุณวาวจะไปเถียงกับเขาทำไม โอเคครับคุณวาวไม่เป็นไรเนาะคุณวาว ช่างมันช่างมันคุณวาวไม่เป็นไรถ้าสงสัยอะไรก็ถามแบบนี้แหละโอเคไม่เป็นไรทุกคนอย่าทะเลาะกันเลยเพื่อผมนะครับขอร้องขอร้อง no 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 ปล่อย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  คุณวาวอยากถามอะไรแป๊ะอีกไหมตั้งคำถามได้บอกถามผมได้ผมตอบได้ถ้าไหนผมตอบได้ผมจะตอบนะครับสวัสดีครับพี่อมรรัตน์ขอบคุณนะครับที่กดติดตามผมขอบคุณนะครับพี่ นันทวันนะครับผมนันทวันสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ส่งของขวัญให้กำลังใจผมได้นะเธอ เพราะเมื่อคืนฉันหมดไปเยอะ <laughs> คุณวาวถามอะไรผมอีกนะถามได้นะถามได้แต่คำถามคุณต้องกลั่นกรองมาจากความรู้สึกก่อนอย่าอคตินะครับทุกคนพร้อมฟังแล้วก็ทุกคนแบบเข้าใจผิดกันได้นะครับผมไม่ต้องถ้าคุณแบบรู้สึกเห็นไม่ตรงกันกับผมก็ไม่ผิดแต่คุณก็อย่าไปกล่าวหาหรือปักปำหรืออะไรแบบนี้คนอื่นเขานะครับเหมือนว่าเกิดอยู่ๆมีคนมาด่าคุณแบบคนไม่คุณเป็นคนไม่ดีคุณก็ ไม่ได้เกลียดแต่นะเข้าใจ ไม่เป็นไรครับ คุณวาวฝากกดติดตามผมไว้ด้วยสิเผื่อไว้เวลาเราแปะไลฟ์หรืออะไรเงี้ยจะได้ติดตามข่าวสารกันเนาะ เยอะแปะอะไรอะ ไอเตะมันเครียดคืออะไรวะ ครับผม ไอเตะคือใครเดี๋ยวก่อนไอเตะคือใคร ฝากกดติดตามผมหน่อยคุณวาว นะครับยินดีเรายินดีมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากเลย ไม่ต้องไปว่าเขาแล้วพอแล้ว คุณใส่ใจพอแล้วนะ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 ขอบคุณครับคุณวาวติดตามผมแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรคุณวาวอาจจะตั้งคำถามแบบ คนอื่นอาจจะมองแบบมันเห็นต่างมันเห็นต่างกันได้เดี๋ยวแป๊บนึง ไอเตะจุยโอ้ยเตะจุยโอ้ยนี่เป็นคนจังหวัดอะไรแกว่าเตะจุยได้เนี่ยนะ แม่ชอบคุยกับหนุ่มๆใครๆก็อยากคุยกับผู้ชายได้งั้นแหละเข้าใจไหม คุณวาลองดูดีๆคุณวาลองเสพข่าวแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นข่าวแล้วเรากลั่นกรองเองทุกคนนะเขาถึงบอกไงว่าเวลาเสพข่าวไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อหมดเลยแต่เราฟังแล้วดูจากข้อมูลอันไหนที่มันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราหรือสิ่งที่เราอยากรู้เราก็เสพเสร็จปุ๊บเราก็มาวิเคราะห์กันวิเคราะห์ในความเขาถึงบอกว่าใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์อะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้เราก็นั่งคิดไม่ใช่เราอ่านอย่างเนี้ยมีข่าวว่าพี่ตุ๊กกี้เลิกกันกับสามี เราก็มานั่งคิดใช่หรือวะสุดท้ายมันเป็นข่าว fake จริงๆ fake news จริงๆถูกป่ะ แบบนี้นะครับยินดีนะคะถามกันคุยกันแล้วมาเป็นพี่น้องกันดีกว่านะพี่นะประมาณนี้ขอบคุณมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย จริงปะ น่ารักไหมตาไปเห็นมาแล้วใช่ไหมดีเพราะเดี๋ยวพี่จะติดต่อเขา เธอต้องเรียกเขาว่าพี่เขยได้เลยตาวเพราะว่า <laughs> เรื่องแตงโมมันทำอะไรไม่ละไม่หรอก ไม่บางอย่างเขามีข้อมูล มา อันไหนที่มันไม่ใช่ข่าวแตงโมถ้าหนูติดตามข่าวแตงโมหนูก็ดูแต่ข่าวแตงโมหนูไม่ต้องดูอย่างอื่นนะเขาจะไปทะเลาะกับใครอย่าใครปล่อย รอเวลาเขาพูดเรื่องข่าวแตงโมหนูก็ดูแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันใช่ไหมจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย